L ห้าศูนย์หนึ่งแปด
ออกง่ายๆ
เปลี่ยนบูชขี้เมา
ไปผ่านตัวไหน
บ่ได้คันบ่ได้คันจักเที่ย
ฮะ ตัวไหนนี่
นี่นี่ แตก
ยากล้วนยากซ้ำเลย ฮอดล้านสองคัก
สร้างไปได้ติ โอ้
สองสี่ห้า
เราก็มาเปลี่ยนตัวหางกระตุกก็เกิดหางกระตุก
หก F หางกระตุกบ่นี่
เออ
มาเปลี่ยน
มาเปลี่ยนอยู่
อันนี้เปลี่ยนบูชขี้
สองเส้น
สิเป็นบูชตัวนี้เด้อพี่น้อง เปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักพร้อมค่ะ
แต่ว่าออกมา บ่ซ้ำใส่ กาใส่น้ำมันครับ
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเอาของผู้ใดเป็นจั่งซี้ เนี่ย
เมียเราว่าหญิงเราบ่แม่นหญิงเราเลย